ตามที่บอกว่าหันเช็คความสะอาดให้ครับ พี่ตาม ได้แล้วหนึ่ง ทุกคนผมจะมาเล่าเหตุการณ์ระหว่างเราทำความสะอาดพระพุทธรูปนะครับ ก็คือจากคลิปจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยตอนที่เข้าตอนแรกอ่ะผีเสื้อบินทะลุออกมาเลย แล้วก็แบบตกใจมากในการทำตอนแรก พอทำไปสักพักหนึ่งอ่ะอ่าเราก็ได้เป็นเขาเรียกว่านะเป็นปลวกเนาะรังปลวกข้างในแล้วก็เอาอ่าตัวแม่ของปลวกออกมาแล้วก็อะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราเจอจะมีสองสิ่งนอกเหนือจากพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับก็คือหนึ่งก็คือพระพุทธรูปองค์เล็กครับกับสองก็คือมันจะเป็นแก้วเป็นหินอ่ะเป็นก้อนหินแต่ว่าเป็นแก้วใสมากเหมือนหินมันกลายเป็นแก้วครับเป็นสองก้อน แล้วก็นี่แหละเหตุการณ์ผีเสื้อที่แบบพุบออกมาเขาอาจจะอยู่ในนั้นแหละเป็นอาจดูแลก็ได้ แล้วก็มีเหตุการณ์ตะขาบซึ่งกำลังในขณะที่กำลังใช้เอาตะขาบได้แบบไต่ขึ้นมาบนบริเวณขาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ทำให้เอออาจจะเป็นเอ่อที่อาศัยอยู่แถวนั้นมั้งเป็นบริวารของท่านมั้งอยู่แถวนั้นคือเราทำความสะอาดให้เขาก็เลยมาหาเราทุก